คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดูของวันที่สามสิบ วันที่สามสิบนะคะ เข้า เข้าเยอะมากเลยสามสิบนี่เข้าหลาย รู้สึกว่าจะเข้าสี่นอยนะ เข้าไปสี่นอยเลย อ่ะเข้าเฉพาะกิจเลยนะคะ วันที่สามสิบ เข้าไปที่เฉพาะกิจ สี่สาม สามสี่ท่านนี้นะ เข้าเฉพาะกิจ ปิดเพลงนะ ปิดเพลงนะ ทุกคนเลยนะ แล้วเข้าไปที่เจ็ดสอง สองเจ็ด เข้าเฉพาะกิจก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่นอยปกตินะ สามเก้า เข้าตรงไม่ต้องกลับ แต่อันนี้ไปกลับอยู่แล้วนะคะ บนล่างนะ ไม่กลับตับแตกนะ แล้วเข้ามาที่เจ็ดสองอีก เจ็ดสองนะ เจ็ดสอง สองเจ็ดนี่ตัวกลับนะคะ เข้ามาที่ปกติอีกนะ เข้าเจ็ดสอง เหมือนกับเข้าทั้งหมดสี่นอยเลยนะ มันเข้าเจ็ดสอง สองเจ็ด ไอ้เจ็ดสองนี่เข้าสองครั้ง แล้วก็สามสี่กับสามเก้ากับสามสี่นะคะ นี้ของวันที่สามสิบนะ เข้า เข้าเหมือนเดิม เข้าไปที่สี่นอยนะ นะคะ นี่วันที่สามสิบเข้าไปที่สี่นอย อ่ะมาดูของวันที่หนึ่งนะ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งทับเจ็ดทับหกห้านะคะหนึ่ง สี่ห้า เพราะว่าเมื่อวานพูดอยู่ว่าตัวเลขไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่ ไม่หนีจริงๆค่ะ อันนี้ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สิบสองหางเหมือนเดิมนะ แต่มีตัวกันด้วยนะคะ กัน เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นะ สิบสองหาง กันสาม สามคู่ สาม สามชุด สี่นอยเหมือนเดิมนะคะ บนล่างไปกลับนะ ไปกลับไม่กลับตับแตกนะคะ นอยมีทั้งสี่นอยนะ นี่ค่ะอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ในการจัดหา เพื่อความ ชัวร์ ดูตัวเลขต้องดู หลายๆคลิปประกอบกันนะคะ เพื่อความ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจ ได้ถูกต้องนะคะ แม่นยำแล้วก็ไม่พลาด นะไม่ไม่พลาด คือมาแน่นอน นะคะแคปไว้นะ อันนี้ของงวดวันที่หนึ่งทับเจ็ดทับหกห้านะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมา สำเร็จจงสำเร็จนะคะเงินไหลกองทองไหลมานะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ